เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม AgainDark นะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแบบ Arise Crossover กันอีกแล้วนะครับโอ้โหเป็นไง ไม่ได้มาเล่นมาสักระยะหนึ่ง <laughs> ผมไม่ได้เล่นมาประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะเออก็เลย อัปเดตมันไม่น่าสนใจด้วยสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็อัปเดตนี้น่าสนใจมากก็เพิ่มอะไรมาหลายๆอย่างเลยอ่า มีทั้ง อะไรนะ Attack on Titan เนาะมีอัปเดตประกาศก็คือ Attack on Titan เพิ่ม rank ใหม่ อ่าแล้วก็เพิ่มเลเวลทำเลเวลใหม่มีอะไร stat ต่างๆมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ๋ออัปเดตนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะมาดูเลยว่าผมจะมาพูดส่วนของอัปเดตอะไรบ้างนะพี่ผมจะสรุปให้ดูแล้วกันนะครับว่าอัปเดตนี้มีอัปเดตอะไรกันบ้างโอเคอัปเดตแรกนะก็คือเกาะของไททันนั่นเอง Attack on Titan นั่นเองนะผมจำชื่ออ่ากำแพงวอลมาเรียอ่ากำแพงของวอลมาเรียนั่นเองนะเขาได้ทำการเพิ่มกำแพงของวอลมาเรียมานี่เห็นไหม มันชื่อเมืองสุดท้ายคือ อ่าเออนั่นแหละเมืองนั่นแหละจำชื่อเมืองไม่ได้เนาะก็มีประมาณนี้ส่วนตัวเงาก็เพิ่มมาทั้งหมดห้าตัวนั่นเองนะมีเงาทั้งหมดห้าตัวนะอ่านี่เงาหมดห้าตัวมีตัวอะไรบ้างก็จะมีส่วนของอามินแล้วก็ เออมันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้อามิคาสะแล้วก็รีวายแล้วก็เอเลนนั่นเองจำจำชื่อไม่ได้วะเอ้ยหัวทองมันชื่ออะไรวะ เออที่มันเป็นหัวหน้าเออเออเออนั่นแหละเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูลำตัวนั้นน่ะเออจำชื่อไม่ได้ส่วนของเอเลนก็จริงๆก็ได้มาแล้วล่ะแต่ก็อ่ามันพอดีผมเผลอลบทิ้งไปแล้ว น่าจะมีพิเศษอย่างหนึ่งนะเวลาเขา ultimate นะจะมีมีเอฟเฟกต์เป็นของไททันหกสิบเมตรเวลาเดินออกมานะเออจะเท่ๆจะค่อนข้างเท่มากเลยก็จะให้ดูนะเป็นไงนะจะเท่มากแบบมีอ่าไททันหกสิบเมตรสามสี่ประมาณหกเจ็ดประมาณห้าหกตัวได้นะจะขึ้นมาแบบเท่เลยอ่ามีประมาณนี้จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันอาวุธก็จะมีส่วนของอาวุธเพิ่มเข้ามาอยู่ที่ประมาณ กี่ชิ้นวะเจ็ดชิ้นเหมือนเดิมอะเออเจ็ดชิ้นเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรมากอาวุธก็ไม่ไม่ให้ความสำคัญแล้วกันมันไม่ค่อยมี ประโยชน์เท่าไหร่นะมีประมาณนี้อ่ะมีหน้าตาเนี่ยทั้งหมดเจ็ดอันอ่ะมีประมาณนี้มาส่วนต่อไปเป็นส่วนไฮไลท์ของเออัปเดตครั้งนี้เลย หลายคนบอกเอ้ยพี่อัปเดต Attack on Titan มันยังไม่ใช่ไฮไลท์อีกเหรอยังครับผมมันยังไม่ใช่นะครับก็คือระบบ rank ใหม่นั่นเองนะครับ rank ใหม่จะเพิ่มมาอยู่สอง rank ก็คือ เอช จี เอ็ม กับ เอช จี เอ็ม บวกนั่นเองนะมีสอง rank มาส่วนของ rank แรกนะ เอช จี เอ็ม คือเราสามารถขึ้นได้ไงนะ H เอช จี เอ็ม นะ เอช จี เอ็ม นะต้องเวลสี่ร้อยเอ่อสิบก่อนต้องเวลสี่ร้อยสิบแล้วก็ต้องผ่านดันที่หนึ่งร้อยชั้นที่หนึ่งร้อยก่อนอ่ามันจะถือว่าจะ ผ่านมาถึง rank เอช จี เอ็ม ได้แล้วก็ส่วน rank เอช จี เอ็ม บวกนั่นเองนะผมจะมีอันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมยังขึ้นไม่ได้เนาะก็จะมีส่วนของเลเวลตันนะเลเวลตันอยู่ที่ผมจะบอกเลยว่าเลเวลตันอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ส่วนอ่าผ่านดันที่ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับผมสามารถจะเป็น rank เอช จี เอ็ม บอกได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับแต่มันใช้เวลเยอะมากหรือว่าอะไรยังไงเนาะโอเค ผมจะมาสอนเทคนิคอ่าอันนี้น้องในไอ้น้องในกิลผมบอกมาอีกทีนะว่าใช้สูตรนี้พี่มันได้เวลเยอะสุดละโอเคมาผมจะมาแชร์ให้ทุกคนแล้วกันนะว่าสูตรนี้ทำยังไงบ้างโอเค มาเริ่มมาเลยมาเรามาเตรียมของอย่างแรกนะ อย่างแรกนะที่ทุกคนต้องเตรียมเลยนะ อันนี้สำคัญมากๆก็คือ title นั่นเองนะหรือฉายานะ ให้เราเตรียมของ Jungle Monarch นะ ให้เราเตรียมมานะทำไมถึงบอกทำไมถึงบอกว่าให้เตรียมของ Jungle Monarch มา มันจะมี buff เปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี อยู่นี่อ่า Experience Buff นั่นคือค่าประสบการณ์นั่นเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า S A Experience Buff มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอเราเตรียมอันนี้เสร็จปุ๊บให้แนะนำให้ผมแนะนำอีกทีนึงนะ เตรียม Elite ที่ Elite นะที่มี Experience Buff นั่นเองนี่อย่างอันนี้นะมี Experience Buff สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมแนะนำก็คือตัวของอันนี้นี่รูปนี้ Iron Hound Fang นะ ก็ให้อัพเป็น rank N นะ แต่ส่วนผมจะใช้ประมาณนี้แล้วกันเพราะผมขี้เกียจเปลี่ยนแล้วก็ขี้เกียจอัพนะมันไม่มีอะไร <laughs> ใช้ประมาณนี้แล้วก็เลเวลจะค่อนข้างพุ่งแน่นอนนะแล้วก็ใช้ส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ด้วย แล้วก็อันนี้สำคัญมากๆ อย่าทำพลาดของผมแล้วกัน อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาหรือเข้าไปแล้วก็หรือใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เออ ขออภัยด้วย อ่า ถ้าไม่เห็นนะ มา ผมจะบอกว่า quest มันจะมีเยอะมาก อย่าเพิ่งรับ อย่าเพิ่งรับ ให้เราทำประมาณนี้ก่อน กดใส่อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ แล้วเรารับ quest มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก อ่า เยอะมากๆ บอกไว้เลยว่าเยอะมากๆ อันเนี้ย อันเนี้ยตัวพี่เองพลาดเอง อันนี้พี่ไม่รู้ว่ามัน มันมี อ่า คูณ อี เอ็กซ์ พี มาแล้ว อันนี้ไม่รู้ รู้นอกจากว่าจะใช้น้ำยา ไอเรากดแค่ใช้น้ำยาแล้วก็เพิ่มมาแค่เวล สี่ร้อยสิบ พอดีเป๊ะ เออ เราสามารถขึ้นได้แค่ เอช จี เอ็ม เท่านั้นเองนะ ถ้าใครแบบว่าเวลตันนะนะ เออ ก็มีค่า stat ด้วยนะ อ่า นี่ค่า stat มันจะเพิ่มของค่า stat นี้มา อ่า แนะนำว่าให้มาอัพตรงนี้ด้วย อัพสักประมาณไม่รู้อ่ะ ผมตอนนี้พี่ยังอัพแค่ อ่า สี่สิบหก อยู่ <laughs> ว่าจะอัพให้ถึงเวลร้อยแล้วก็น่าจะพอก่อน อ่า อัพถึงเวลร้อย ส่วนอันนี้ก็เวลตันอยู่ที่สามร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พี่พาย <laughs> พี่ก็อัพตันมาละสามร้อยเนาะ ก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการเพิ่มเวลนะ อ่า อันนี้คือวิธีการเพิ่มเวลนะ เพิ่มเวลไวๆก็ทำไงก็ประมาณนี้เลย มี step ประมาณนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองไปสักรอบนึง หรือว่าพี่พูดเร็วเกินไปหรือว่าอะไรไงก็ขออภัยด้วยกัน ก็เป็นคนพูดไว <laughs> ก็ขออภัยด้วย อ่า ลองฟังอีกสักรอบนึงแล้วกันนะ ถ้าค่ะไม่เข้าใจจริงๆนะครับ โอเค ส่วนต่อมาส่วนต่อมาอัปเดตนะ มีอัปเดต ส่วนต่อมาอัปเดตนั่นก็คือ พูดถึงเรื่อง rank ต่อ อ่ะ อัปเดต rank เสร็จแล้วใช่ไหม ยู จี เอ็ม นะครับ สามารถอัปเดต สามารถพอเราขึ้น rank มาใช่ไหม ก็ยังไม่มีอะไรครับ เราไม่สามารถ เอ่อ สกัดเงาแล้วเป็น rank ข้าม rank เหมือน rank อื่นได้ แต่ส่วนของ เอช จี เอ็ม บวกนะครับก็จะเป็นเราเวลาเราสกัดเงานะครับ เราจะทำการข้ามเป็น rank M บวกทันทีเลยนะครับผมอ่าเราสกัดเงาปุ๊บก็จะเป็น rank M บวกเลยนะ เอช จี เอ็ม ก็จะเป็นแค่ M ธรรมดาเนาะก็ขึ้นแนะนำว่าถ้าใครอยาก end เกม end content เกมนี้ไวๆก็แนะนำให้ขึ้น เอช จี เอ็ม บวก แต่ถ้าใครแบบสายชิลๆหรือว่าไงก็ เอช จี เอ็ม ไปก่อนอ่าส่วนพี่ก็น่าจะรีบไม่รีบแล้วกันนะน่าจะรีบทำให้ได้ เอช จี เอ็ม บวกแล้วกันเนาะว่าพยายามจะ end เกมคอนไอเกม end เกมตัวนี้ให้ไวที่สุดแล้วกันเนาะว่าจะได้มีเวลาไปนั่งทำคลิปอื่นบ้าง <laughs> โอเคมีมานี้ส่วนกุญแจนะครับ นี่กุญแจส่วนของ Attack on Titan นี่นะส่วนของกุญแจ Attack on Titan จะได้อะไรนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูเลยแล้วกัน ส่วนกุญแจของ Attack on Titan เราจะได้ส่วนของเอเลนเยเกอร์นั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากได้เอเลนถ้าใครจะเอาเอเลนเยเกอร์ก็แนะนำให้เอาเลยนะครับ เออ แนะนำมาส่วนของสกัดเงานะ ตอนนี้เราสามารถสกัดเงา rank จี เอ็ม บวกแล้วนะครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่ามันๆแล้วทีนี้เราสามารถสกัดเงา rank จี เอ็ม บวกได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าใครรีบขึ้น rank G เอช จี เอ็ม บวกก็จะชิลในการทำ rank จี เอ็ม บวกนะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ขึ้น แต่ก็ทำได้ไหมทำได้เหมือนกันก็ถ้าทรหดตัวเองหน่อยเนาะก็มีประมาณนี้สลับการอัปเดตต่างๆนะครับ ส่วนต่อมานะมันไม่มีอะไรมากก็จะเป็นการอัพ stat ต่างๆเนาะไม่มีอะไรมากมามาเรามาข้ามในหัวข้อ เอาผมลืมแจกโค้ดนะจะมีสองโค้ดนะครับ ก็สามารถใส่กันได้เลยจะได้อยู่ที่จะได้ตั๋วทั้งหมดประมาณสองพันเจ็ดสิบเก้าก็ไปลองคำนวณเอาแล้วกันนะได้ประมาณเท่าไหร่ขี้เกียจคิดเลขให้ก็มีประมาณนี้สำหรับอัปเดตทั้งหมดนะครับก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรมากมายนะก็จะมีอัปเดตประมาณนี้ส่วนขึ้น rank ก็ถ้าใครยังไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่ต้องไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้เพราะตัวพี่ก็ยังไม่จริงๆก็ไม่อยากจะรีบหรอกแต่ก็อัปเดตหน้าก็น่าจะรีบอัปเดตน่าจะมาเล่นชัวร์แบบชัวร์ละกลับมาเล่นละเพราะว่ารู้สึกว่าอัปเดตหน้าจะเป็นอัปเดตที่หลายคนหลายคนน่าสนใจแล้วมาเรามาพูดถึง spoil อัปเดตหน้าในช่วงประมาณท้ายคลิปกันเลยเดี๋ยวว่าอัปเดตต่อไปจะเป็นอัปเดตอะไรอัปเดตต่อไปจะเป็นของฟรีเลยนั่นเองนะแต่จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเป็นอัปเดตฟรีเลยนะตอนนี้ก็ผมได้ทำการบอกน้องๆในดิสเรียบร้อยนะในกลุ่มกิวของเราแล้วว่าอัปเดตต่อไปเป็นฟรีเลยนะนะครับผมก็ใครหลายคนอาจจะชอบเรื่องนี้ลืมพูดถึงอัปเดตอันนี้นะอัปเดตต่อไปอัปเดตอันนี้นะลืมพูดนะเป็น cosmetic ทั้ง cosmetic ทั้งไอ้ cos cosmetic ทั้งหมดนะครับก็จะมีส่วนของ New Titan ห้า skin นะครับนี่ไหนนี่เรามีห้า skin นะผมค้ามาหมดแล้วนี่ห้าตัวเลยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดก็มีไททันลิงอ่าไททันเกราะไททันสงคราม อันนี้ไททันกรามอ่าไททันกราม อันนี้ไททันหกสิบเมตรอ่ามันจะมีประมาณนี้นะส่วนของ ไททันนะหลายหลายคนก็น่าจะสงสัยนะทำไมมันไม่มีเอเลน <laughs> มันไม่มีไททันเป็นที่เป็นเอเลน <laughs> หลายคนก็น่าจะสงสัยทำไมมันไม่มีเป็นเอเลนอันนี้พี่ไม่รู้นะว่ามันหาไงนะหรือว่ามันมีนะอันนี้ไม่รู้นะฮะเพราะว่ามาเล่นแล้วรู้แค่นี้นั่นเองนะอะไรต่างๆนะไม่มีอะไรแล้วอ่ะส่วน Battle Pass ถามว่ามีอัปเดตไหมก็ อี หกวันเดี๋ยวเขาจะทำการอัปเดตนะอัปเดตฟรีเลนเข้ามาก็ Battle Pass ก็จะเข้ามาพอดีแล้วกันเนาะก็ใครที่อยากจะ รอดูว่าจะเอา Battle Pass อ่า Battle Pass ว่าอันต่อไปจะเป็นไงนะก็รอติดตามได้เลยนะว่าผมจะมาทำคลิปรีวิว Battle Pass เหมือนเดิมแล้วก็ฝากกดดูกันด้วยนะหรือว่าอะไรไงก็ขอบพระคุณมากนะครับถ้าใครชอบคลิปแนวที่ผมสามารถรีวิว Battle Pass ได้นะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกนะอันนี้อัปเดตส่วนเสริมนะก็จะมีอัปเดตส่วนของอันนี้ฮะอันนี้ไม่รู้ว่าอัปเดตมาช่วงไหนนะแต่ผมขอมาพูดในช่วงคลิปนี้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะก็จะมีส่วนของอัปเดต อ่าเราสามารถเอาพวกคอต่างๆมานั่งย่อยแบบทำเหมือนพวกผงได้แล้วนะครับนี้เราสามารถมานั่งย่อยนั่งย่อยนั่งย่อยได้เหมือนกันแล้วนะครับก็มีประมาณนี้สำหรับอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะอันนี้ไม่รู้ว่าอัปเดตเมื่อชาติไหนนะอันนี้ไม่รู้ว่าอัปเดต ก่อนหรือว่าอัปเดตมานานแล้วหรือว่าไงก็ ถ้าพี่พูดผิดหรือว่าอะไรไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันแล้วก็สามารถมาพิมพ์เตือนได้พี่มันอัปเดตมาแล้วหรือว่าพี่ผิดพลาดตรงไหนอ้อ อันนี้ผมลืมบอกนะอ่าอันนี้ผมลืมบอกนะเรื่อง dungeon นะเรื่อง dungeon นะทุกคน เรื่อง dungeon อ่ะจริงๆแล้วมันมีอ่าการอัปเดตที่เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับผู้เล่นโวสองนะ ก็ใครที่เล่นโวหนึ่งอยู่ก็เป็นผู้เล่นใหม่แล้วมานั่งเล่นก็โวหนึ่งก็อาจจะ เขาเรียกว่าไงเดีย ได้แค่นิดหน่อยแล้วกันนะครับอ่าไม่เป็นไรเนาะก็ โวหนึ่งนะฮะ dungeon spawn เขาจะ spawn อยู่ที่ rank E ถึงแค่ S เท่านั้นนะจะสุดแค่นั้นนะจะไม่มี rank อย่างที่พวกพี่มีนะฮะ rank M บวกหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็โวสองเท่านั้นนะโวสองนะจำฟังดีๆนะโวสองนะจะ spawn ต่ำสุดอยู่ที่ rank A ถึง M บวกนะครับอ่ามีประมาณนี้นะครับก็ Ticket Reward ก็จะอยู่ที่อ่าและส่วนของ Ticket Reward นะก็จะ rank M ก็กับ rank N จะเท่ากันนะอ่าเท่ากันนะเขาบอกแล้วนะว่าจะเท่ากันนะฮะ บอกเลยว่า ลองลงแล้วก็เออเท่ากันจริงๆมันไม่ได้ต่างกันมากเออมัน มันไม่ต่างกันมากจริงๆเขาน่าจะทำให้มันต่างนะก็ไม่เป็นไรน่าเสียดายไปก็มีประมาณนี้สำหรับอัปเดตส่วนของอะไร crossover นะอาจจะพูดรวบรัดตัดตอนเพราะว่าอัปเดตมัน ไม่มีอะไรแล้วก็ มันมีแค่นี้อ่าก็เลยไม่ไม่เจาะเรื่องรายละเอียด detail ว่า <coughs> เพิ่มแล้วมันอ่าอะไรนะ up rank แล้วดีตรงไหนอะไรยังไงก็อาจจะพูดแค่นี้เพราะว่าหลายคนก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็เพิ่มอยู่แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ก็มีประมาณนี้สำหรับอัปเดตทั้งหมดนะถ้าข้อมูลถ้าข้อมูลพี่ที่พูดไปทั้งหมดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกัน หรือว่าพี่พูดเร็ว หรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้แล้วกันนะว่าอาจจะปรับให้พูดช้าลงหรือว่ายังไงก็ขออภัยนะที่ด้วยนะถ้าพูดเร็วหรือว่าพูดไงนะมันเป็นนิสัยพี่เพราะว่าพี่เป็นคนติดพูดเร็วแล้วกัน <laughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่ามองว่าคลิปนี้มีข้อมูลหรือสาระดีๆ แบบเทคนิคดีๆ หรือว่าเป็นช่องที่คุยแล้วสนุกด้วยหรือว่าฟังแล้วรู้สึกว่า enjoy ไปด้วยกันก็สามารถฝากทุกคนนะแชร์ช่วยกันแชร์หรือว่าช่วยกันกดไลค์หรือกด Subscribe ก็จะเป็นกำลังใจต่อพี่มากๆเลย ก็จะขอบคุณมากๆนะถ้ากดไลค์กันเยอะๆก็จริงๆก็ไม่อยากจะพูดอะไรประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่องเกมนั้นก็จะขอบคุณมากนะครับผมขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายนะครับผมขอให้เราเจอกันนะครับ
Dead and asleep, nightmares turn to dreams. Will you be ready when the darkness comes?